สวัสดีครับ วันนี้มารีวิว Joker นะครับ ก็เคยรีวิวไปแล้วนะครับ แล้วหัวมันเหลือ ก็เลยเอามา modify นะครับ ชุดกับ ตัวของอ่ามือนะครับ แล้วก็ชุดนะครับ ก็เอามาเพิ่มนะครับ แล้วก็ซื้อซื้อตัวเพิ่มนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นอ่าได้จาก Shopee นะครับ ราคาอยู่ที่สามร้อย อ่ายี่สิบแปดบาทนะครับ เดี๋ยวแกะเลยนะฮะแกะให้ดูเห็นๆเลยนะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวที่ราคาถูกนะครับ ถูกจริงๆนะฮะ ถูกมากนะครับ ก็เป็นตัวที่สามารถใส่หัวได้นะฮะ หัวของไอตัวที่เป็น โอ้แพ็คหลายชั้นมากนะครับนี่นะฮะ ฉีกถุงก่อนนะครับ ตัวนี้ ฉีกกันเห็นเห็นเลย นะครับ ก็เคยรีวิวไปนะครับ บางอันก็หักก็มีนะฮะ นะครับตัวนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของตัวที่ อ่าราคาถูกนะครับพลาสติกจะก๊อกๆแก๊กๆหน่อยนะฮะ ก็สามารถใส่หัวเข้าไปอย่างนี้ได้นะครับ นี่จะเป็นอย่างนี้นะฮะ ถ้าซื้อในส่วนของตัว อ่ามือ มือหนึ่งนะครับ หรือตัวของแท้นะอันนี้ก็มือหนึ่งนะ มือหนึ่งในส่วนของตัวที่เป็นอ่า ของลิขสิทธิ์แท้นะครับ ก็จะแพงนะครับ แต่นี้เป็นแบบ ของอ่า ราคาถูกนะครับ สามร้อยยี่สิบแปดบาทนะครับอ่าลืมบอกไปครับผมได้โค้ดส่วนลดนะครับ ก็ตอนนี้ผมเหลืออยู่ที่ อ่าสองร้อยแปดสิบเจ็ดบาทนะครับ ก็รวมส่งด้วยนะครับ ก็ โอเคเลยนะครับ ราคานี้นะครับ แต่ตัวพลาสติกเนี่ยจะเป็นแบบ ไม่ดี <laughs> ไม่ดีเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าใส่ชุดไปแล้วก็คงมองไม่เห็นแล้วนะฮะ นะครับ นี้เขาก็แถมอะไรมาบ้างนะครับ เขาแถมในส่วนของ ขามานะครับ ขาตัวนี้มานะฮะ ใส่รองเท้าได้นะครับนะฮะ ตัวนี้ก็อ่าอย่างเงี้ย นะครับ เดี๋ยวค่อยใส่นะครับ มือนะฮะ มือนะครับ ก็ไม่ คือราคาถูกครับ แถมมาไม่เยอะนะครับ ก็เดี๋ยวเอามา modify ใส่กับมือของตัว ตัวเก่านะครับ ของ Joker ตัวเก่า ครับ เดี๋ยวทำการประกอบร่างเลยนะครับ ในส่วนของตัว หุ่นนะครับ เสื้อตัวนี้ก็เอามาจากตัว Joker เก่านะฮะ ตัวนี้ผมก็ได้จากตุ๊กตานะฮะ ตุ๊กตาผ้านะครับ เดี๋ยวเราใส่ให้ดูกันเห็นๆเลยนะครับ ครับก็ ใส่แขนใส่ขาเข้าไปนะฮะ ในส่วนของขานะครับ แล้วก็มือเข้าไปนะครับ กับเสื้อผ้า ตัวนี้บางคนบอกเอ้ยทำไมไม่ลงทุนเลยนะครับ ในส่วนของเสื้อผ้านะครับ ดูเหมือนแบบมันกากจังเลยนะฮะ อ่าจะแจ้งไว้ว่านะครับ ไอ้ตัวนี้นะฮะก็ เอาเสื้อทับได้นะ เสื้อตัวนี้นะ เสื้อทับก็ไม่เห็นแล้วนะฮะในส่วนนี้นะครับ แต่ว่าเราจะเอาในส่วนของกางเกง กางเกงครับกางเกงตัวนี้นะครับ สวยอยู่นะฮะกางเกงนะครับ ก็เดี๋ยว นะฮะทุลักทุเลนิดนึงถ่ายด้วยไอ้นี่ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะใส่หัวเข้าไปนะฮะ ใส่หัวเข้าไปในส่วนนี้นะฮะ ครับก็ใส่หัวได้แล้วนะครับ ตอนนี้นะครับ ก็เดี๋ยวลองใส่เสื้อนะฮะ ก็เป็นเสื้อของเขาเองนะครับ ตัวของเขาเองนะฮะ ก็เดี๋ยวลองใส่เลยนะครับ เสื้อตัวนี้ก็เป็นเสื้อที่เออสวยนะ ผมว่าเขาแถมมาให้เยอะดี เสื้อผ้านะครับของตัวไอ้ โจ๊กเกอร์ตัวเก่านะครับ ครับก็ ใส่เหมือนเสื้อคนจริงๆเลยนะครับ ตัวนี้นะฮะ ก็จะไม่เห็นข้างในนะ ต้องแจ้งไว้ก่อนนะ ก็เลยไม่ซีเรียสนะครับสำหรับเสื้อข้างในที่แจ้งไปนะฮะ ใส่เสื้อนะครับ ในส่วนของเสื้อก็จะมีกระดุมติด นะกระดุมติดก็ใส่ยากนิดนึงนะครับ ในส่วนนี้ เพราะว่าตัวเขาแน่นมากเลยนะครับ ก็ใส่ออกมาแล้วดูดูดีมีระดับเลยนะฮะในส่วนของตัวนี้นะครับ ก็เดี๋ยวลองใส่เสื้อคลุมไปอีกทีหนึ่ง เสื้อคลุมทับนะครับ ในส่วนของ อ่า ทำให้ดูแบบ เหมือนในหนังนะเหมือนในหนังเลยนะครับ ตัวนี้ นะครับ อาจจะใส่ยากอีกนิดนึง <laughs> นะครับ คือถ่ายไปด้วยแล้วก็ ใส่ไปด้วยนี่คือจะจะต้องกะระยะนะฮะ นะครับ อ่าโอเคเลยนะครับ อ่าเดี๋ยวค่อยจัดอีกทีนะครับ ครับตัวหุ่นก็โอเคเลยนะครับ ใช้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวใส่ต่อไปก็ใส่มือนะครับ กับรองเท้านะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ ครับก็ในส่วนที่ อ่าได้ประกอบร่างนะครับ ในส่วนของตัวหุ่น อ่าหัวเข้าไปนะครับ แล้วก็มือนะครับ แล้วก็ขาเข้าไปนะครับ ก็ทำให้หุ่นดู เป็นอีกร่างหนึ่งเลยนะครับ ของที่ได้รีวิวไปนะครับ ในส่วนของโจ๊กเกอร์นะครับ ก็ ตัวนี้นะครับก็ใช้งบประมาณอยู่ที่นะครับ สามร้อยยี่สิบแปด บาทนะครับ คือซื้อตัวตัวหุ่นนะครับ แล้วก็รองเท้านะครับ แต่รองเท้าตัวนี้นะครับ ก็ พอดีสั่งไปแล้วยังไม่มานะครับ แต่ว่าตัวหุ่นมาแล้วก็รีวิวไปก่อนนะครับ ครับ คลิปนี้หวังว่าเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับคนที่อยากได้โจ๊กเกอร์นะฮะสอง อ่า บุคลิกนะครับ ทั้งยิ้มนะก็ไม่ยิ้มนะครับ ก็ซื้อตัวมาใส่ได้นะครับ ครับจริงๆแล้วมันก็จะมีในส่วนของตัวที่เป็นอ่า ตัวชุดสูทสีแดงนะครับ เดี๋ยวทิ้งรูปให้ดูนะครับ ชุดสูทสีแดงนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็ลองดูนะครับ เผื่อเป็นอะไรที่อ่าได้เพิ่มอีกตัวหนึ่งราคาไม่แพงนะครับ ครับ คลิปนี้ก็หวังว่าเป็นประโยชน์เล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับน้องที่อยากจะ เพิ่มนะครับ ในส่วนของตัวโจ๊กเกอร์เข้าไปก็ใส่แต่หุ่นอย่างเดียวก็โอเคเลยนะครับ ครับ คลิปนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ